สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายไปอีกคือเก่าเนาะงวดวังหันนั่นผีเด็กน้อยมาเกาะประตูบอกเลขเนาะคุณยายเนาะบอก71แต่ว่าเลขออกลงแต้มหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
แต้มหนึ่งเลย
ออก61ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าผีเด็กน้อยนั่นบอก71เนาะแต่ว่าคันซื้อขึ้นซื้อลงนี่ก็หมานเนาะคุณยายเนาะ
ออกทุกหนึ่ง ว่าได้แน่นอนนะ
ค่ะบาดนี้รอบนี้นี่คุณยายนี่ฝันแล้วบ่
ฝันแล้วลูกหล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้นั่น20 บาทเป็นเงินใบเก่าบาท เงิน
อืม
มันสีขาดขาดแน่
ค่ะ
มันเงินใบเก่าเงินใบเท้า
เงินใบเก่านี่เป็นเงินเก่าบ่คุณยายโอ
เงินเก่า มัน้ขาดออกแล้วก็พื้อเบิง ก็ว่าท้องถูนแล้วลูกหลานจน
ขาดครึ่งบ่คุณยาย
มันก็เกือบขาดแล้วค่ะบ่พื้อแห้งพื้อค่อยๆ
หันบ่ได้ขาดครึ่ง เงินใบเก่าใบซาว
เงินใบเก่าเงินใบเท้า
อื
มันให้แดงได้บาด
ม อิหยังแดงคุณยาย
เงินนั่นแดง
เงินนั่นเป็น
แดงเป็นถิ่นเป็นถิ่นเป็นถิ่น
เงินแดงเป็นเส้นเป็นเส้น
เออเป็นถิ่นเป็นถิ่นแดง
อันเป็นเส้นเป็นเส้นนี่คืออิหยังคุณยาย
มันก็สีแดงเป็น
เป็นเส้นลายลายลาย
ลายมาเลยนะลูกหลานมันลาย
โอ
มัน้น่ะแดง
แต่ว่าเป็นรูปอันของเงินเราปกตินี่แม่นบ่
เงินเท้า
ใบซาว
ใบเท้าน่ะ
เพียงแต่ว่าในใบซาวนั่นมันเป็นเส้นสีแดงๆตัดอยู่
สีแดงแดงมันเป็นสี
ตัดขวางมาทางเงินนี่แม่นบ่
เออตัดขวาง
อืม
มามันน่ะเป็นสีแดง
เส้นแดงน้อยๆเต็ม
เออเนี่ยไปอีกบ่รุ่นแดงหมดบาด
อืม
แดงเบิดเลยบาดนี่
แดงเบิดใบเลย
แดงเบิดใบเบิด ในหันนั่นแดงเบิดเลยแดงตึงครึงอยู่
เบิดใบเบิดตัวเลขเลยบ่
เบิดในเวิ้งนั่นล่ะ เวิ้งอันบองแม่นอนนั่น
โอ
แดง้ตึงครึงอยู่
เวิ้งหม้องนอนนี่คือหม้องนอนก็แดงบ่คุณยาย
แดงในเทือนั่นแดงเบิดลูกหล่ะ
โอ้เงินก็แดงเสื่อหม้องนอนก็แดง
เออเทือนั่นก็แดง
บาดนี้ในความฝันนั่น
บ้านนี้ นอนลงอีกมันมีเด็กน้อยบ้าน
โอ
มีเด็กน้อยไม่ยิ่ง
้ ค่ะ
56มันบอก56ตัวเดียว
56
เออ
เขามาหาคุณยายในบ่อนนอนบ่
เข้ามาเฮือนในเฮือนเลยในห้องเลย
เป็น
56
เป็นเด็กน้อยผู้เก่าบ่กดว่า
บ่ผู้ใหม่
ผู้ใหม่
เป็นเด็กหน่อยไม่ยิ่ง
อืมประมาณจักขวบคุณยาย
บ่เป็น
ประมาณ
มันอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอัน ศูนย์
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจั่งซี้บ่
เออเด็กเล็ก
ประมาณนี้
เออ
อืม56คำเดียวเลย
56คำเดียว
อืมค่ะ
มันบอก56
อื ม ศูนย์
คืนเดียวได้สองโต
คืนเดียว
ได้สองโตโต20กับ
56
56
โอ้ คือ20นี่เงินใบซาวเนาะคุณยายเนาะ
เงินใบเช้ากับวัน20แล้วน้องเงินใบเช้าเนาะ
ค่ะ56นี่เป็นเด็กน้อยมาบอก
เป็นเด็กหน่อยมาบอกคือเก่า
บัดนี้พอหลังจากบอกเลขคุณยายแล้วเพิ่นไปไสเด็กน้อย
บ่เห็นเลยแล้วลูกหลาน
หนีเลย
มิตรลีเออ
บ่ได้มาเกาะประตูแบบเก่าตั่ว
บ่ได้เคาะประตูคือเก่าตัวนี้เข้าในห้องนอนเลย
โอ้ เข้าในหม้องนอนเลย
เออ
โอ้
บ้านนี้อันตัวพันเห็นเงินใบเท้านี่ โอ้ยคือจะเงินตัวเก่าเก่ายังจึงเป็นเก่าขาด
ค่ะ
บัดนี้ก็เนี่ยมีอีกบรรลุนเป็นเส้น ที่ขอบขอบแดงๆมันเป็นแดงๆขอบ
อื ม
แนวไปเมืองบรรลุนแดงจึงขึงแดงหมด
เบิดเลย แดงฮอดหม้องเจ้าของนอน
แดงเบิดเลยหมองนอนน่ะ แดงจึงขึงอยู่
ค่ะ นอนไปนอนมาผัดมีเด็กน้อยเข้ามาหาอีกบัดนี้
เออเด็กน้อยเพิ่นมาบอกอีก56
อืม
แม่ว่าสิคืนตัวนี้แล้วบ่เอาบ่ฟังความไผบัด
อื
สิฟังความเจ้าของก่อน
ม ค่ะ มัก56เนาะ
เออชุดก่อนนั่น71มันบ่ซื้อ บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงตีมันพอออกอันแต้มหนึ่งเนาะลูกเนาะ
อื ม แสดงว่างวดนี้ก็ต้องกันไว้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณยายเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะ
แล้วท่านไปบ่ได้เนาะมันออกตรงเลย
เขามาบอกเลขคุณยายไปในเรือนอีกแล้ว
เงินใบขาด ใบเก่า
อืม ค่ะ
มันก็20ตัวเงินใบขาด
ค่ะ บาดนี้เงินใบซาวนี่ตัวเลขนี่เห็นเป็นสีแดงบ่คุณยาย
มันแดงเลยแหละลูกหลาแดงขอบมันแดง
แดงเป็นเส้นขอบแดงเลย
เออ บัดนี้โตเห็นแดงเบิดแผ่นนั่นแดงเบิดในหม่องนอนนั่น
อืม
แดงจึงคืงอยู่ มีแต่แดงลูกเดียว
แดง มีแต่สีแดงลูกเดียวเลย
เออ
ตัวเลขตัวหยังก็แดงลูกเดียวเป็นเส้นเลย
แดงเบิดเลยบ่เห็นเลยแดงเบิ่งแดงจึงคืงอยู่
อืม ค่ะ
ว่ามันคือทางเป็นแนวนี้ว่าอยู่
แดงเบิดบ่เห็นนี่หมายความว่าคุณยายก็บ่เห็นตัวเลขในใบซาวเลยจั่งซี้บ่
บ่เห็นตัวแดงเบิดเลยนะบ่เห็น
โอ้ บ่เห็นเลย
เออ
แต่ว่าที่แรกนั่นเห็นเป็นเงินใบซาว
เงินใบเท้าแต่ที่แรก
อืมค่ะๆ
แต่มันเป็นเส้นขอบแดงอยู่มันเป็นแดง
ค่ะๆๆอืม
มันเป็นแดงเป็นขีดเป็นขีด
บาดนี้เด็กน้อยที่มาบอกเลขนี่
เด็กน้อยมาบอกมันเด็กน้อยไม่ยิ่ง
คุณยายเป็นลูกเป็นหลานคุณยายบ่หรือเป็นผู้ใด
บ่ฮู้ตัวนี้
บ่จักเพิ่น
เออ
สิบ่แม่นผีเด็กน้อยมาบอกอีกบ่คุณยาย
พี่เด็กน้อยเลยแล้วมันบอก56
อื
เพิ่นก็บอกว่า 5
ม 5 6 อื
6 6 มันเบาสองเถื่อ
ม 5 6
เออ
6
เออ
แสดงว่า566นี่ก็เป็นเลขสามตัวเดะคุณยาย
แม่นบ่หรือสองบ่ลูกหรือสิสามบ่
เพิ่นบอกจั่งใดในความฝันคุณยาย
5 หกหก
นั่นก็สามตัวนั่นแหล้วเนาะคัน 5 6 6
เออ ก็คือจังวางที่ละหกสองเถื่อ พังบ่คักก็พังอีกนะ พังอีก มันว่าหกสองเถื่อ
โอ้ว่า6 2 เทื่อ
เออ หาน่ะตัวเดียว
5ตัวเดียวแต่ว่าเว้า
เออ
บ่ต่อกันว่า 5 6 6จั่งซี้บ่
บ่ เออ
แสดงว่าเลขสามตัวเนาะ
เลขสามโต้แล้วแม่ว่าหรือจังหรือสองโต้ที่กั้นไว้เบิดที่แล้ว
5 6 6 ก็ตัดเอานำเนาะ ตัด5 6 6 5นำเนาะคุณยายเนาะ
เออ ตั้นกัน
ค่ะกันไว้เนาะ
เออกั้นไว้
บ้านเลขที่ก็กันไว้ก็สำคัญเนาะ
กั้นไว้คือเก่าเออ
ค่ะเพราะว่ามาหาอยู่เรือนอีกคือเก่า
บ้านเลขที่ แม่น
อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณยายเนาะ
ว่าก็เท่านั้นตัว
งวดก่อนนั่น 71เฮ็ดเราแล้วเดะเนาะคุณยายเนาะ
มันพลาด เออ จุดก่อนจุดบาง ก่อนอีกละซื้อ83ไปออก38ซื้องวดนี้ไปซื้อ71ไปออก61 ก็มันสิ
อืม <laughs> เอาให้อยู่เด้อคุณยายงวดนี้เอาให้อยู่เด้อค่ะค่ะ
คักแฮง เอาให้อยู่เนาะนางเนาะ
ก็ตัวเลขของคุณยายไปเนาะผีเด็กน้อยมาบอกเลข566แล้วก็เลขในเงินเนาะ
เออ
20เนาะคุณยายเนาะ
20 ตัวเงินใบซ่า
ค่ะค่ะสำหรับ
แป้ใจก็20เงินตัวเก่าเงินบาทเก่าเงินเก่า
เงินใบเก่า
มันขาด
เงินขาดเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไปเนาะนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะคุณยายเนาะ
แม่นลูกหล่ะ ให้โชคให้หมาน
ค่ะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
เออสา ธุ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นเงินใบ20ใบเก่าๆค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ก็ฝันเห็นเด็กน้อยค่ะเป็นเด็กน้อยเข้า โรงเรียนประมาณอยู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพิ่นว่าคุณยายเพิ่นว่าเนาะ ก็บอกเลขเพิ่นค่ะ566ค่ะเลขสองตัวก็56เนาะเลขในเงินใบซาวนั่นก็20ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของคุณยายไป305เนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณยายไปค่ะ ฝันเห็นผีเด็กน้อยบอกเลขค่ะ566ค่ะแล้วก็56เนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็ส่ำว่ามีเทพบุตรเทวดา เพิ่นรักสมรักษา เพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชา พวกค้าขาย หรืออยู่ในใช้ส่วนตัวในวิธีว่าในเข้ามาในบ้านในเฮือน ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุด คือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณี บางท้องถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณี บางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้ง 3 อย่าง 4 อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีผึ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ